สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นกว่าวันนี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> วันนี้เป็นวันที่นาลุ้นนะคะ วันนี้จะผ่าน 4,000 ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวนี้นาจะลองมาเช็คดูซิวันนี้ได้เท่าไหร่นะคะ เราก็จะเข้าไปที่บัญชีของเราเนาะ เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาแล้วเราก็จะไปที่ ตัว S เนาะ นี่ โอ้ยลุ้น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  วันนี้วันที่ 28 เดือน 9 นะคะ เมื่อวานนี้ไม่ผ่านนะ เมื่อวานนี้ขาดอยู่ 7 ชั่วโมง ยังไม่ผ่าน ยังไม่ได้รับการยืนยันค่ะ วันนี้ผ่านแล้วนะคะแทนทะละเลนแทนแทน แทนแทนแทนโอ้ยผ่านมา 9 ชั่วโมงนะคะ คือมีอยู่ 4,000 กับ 9 ชั่วโมง ลุ้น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 ไปขึ้นมาให้นิดเดียวเนาะ เดี๋ยวเราก็จะคลิกเข้าไปที่เข้าร่วมเลยนะคะ เขาก็จะมีหลายขั้นตอนเนาะ มีขั้นตอนที่ 1เริ่มต้นตรงนี้ เราผ่านแล้วเนาะ นี่ไง เราผ่านแล้วทำความเข้าใจข้อกำหนดอะไรก็ว่ากันไป เปลี่ยนประเทศเขตแดนหรือไม่นะอยู่อิตาลีนะก็ไม่เปลี่ยนนะคะเนาะ อ่านดูไปเราโอเคไหม เรายกเลิก ไหม เรายอมรับข้อกำหนด นะคะ เรายอมรับไปแล้วเนาะฉันยอมรับข้อกำหนดของโปรแกรมนะคะ แล้วก็ฉันต้องการรับอีเมลเกี่ยวกับข้อมูลอัปเดตประกาศและเคล็ดลับต่างๆ การเจริญเติบโตของช่องเราก็คลิกผ่านยอมรับหมดเลย วินาทีนี้ยอมหมดค่ะพี่ยูค่ะ <laughs> ยอมรับไปแล้วนะคะ เขาก็จะวิ่ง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 ไป อันนี้สดๆเลยนะคะ หนาก็ยังไม่ได้ทำนะ อันนี้เพิ่งทำครั้งแรกนะ ของเช้าวันที่ 28 วันนี้คือครบปี1ปีนะคะ 1 ปีแล้วก็เป็นวันที่ ผ่าน 4,000 ชั่วโมงด้วยเนาะ อันแรกผ่านไปแล้วเสร็จสมบูรณ์นะคะ ตรงนี้นะคะดูลูกศรตามหนาเนาะเสร็จสมบูรณ์ อันนี้ยังไม่เริ่มนะคะ ลงชื่อสมัคร Google AdSense นะคะนาไม่ได้สมัครไว้ล่วงหน้าเนาะ นาก็จะเริ่มต้นตรงนี้เนาะ ยืนยันว่าคุณกำลังทำการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญใน YouTube ของตนเองดำเนินการ ดำเนินการต่อค่ะ โอเค อันนี้นาเคยลองไปแล้วนะ โปรดยืนยันนะคะ อันนี้ก็ได้รับการยืนยันแล้วนะคะ คุณมีอุปกรณ์หัวเว่ยโปร 9 แม่รู้หมดเลย อยู่กับตัวไหม Google จะส่งข้อความแจ้งไปยังอุปกรณ์เครื่องใดเครื่องหนึ่งของคุณเพื่อยืนยันว่าเป็นคุณจริงๆ หัวเว่ยอยู่ค่ะ เฮ้ย ส่งมาแล้วเหรอ เดี๋ยวยืนยันก่อน เดี๋ยวดูวิธีการอื่นๆสิเขาจะให้ยืนยันอะไร แตะไปบนโทรศัพท์หรือแท็บเล็ต ใช้โทรศัพท์หรือแท็บเล็ตเพื่อรับรหัสความปลอดภัย อะไร
ค่ะ แล้วขั้นตอนนี้นะคะ เขาก็จะให้เราเลือก อุปกรณ์ที่เราเคยใช้เนาะเขาจะรู้หมดเลยนะ อย่างนาเนี่ยมี iPhone เครื่องนี้ที่ทำอัดคลิปเนาะแล้วก็มีหัวเว่ยโปร 9 แล้วก็มีแท็บเล็ตอีกตัวหนึ่งเขาจะรู้หมดเลย เขาจะส่งรหัสมาในตัว ที่เราเคย ทำไว้ในนั้นเนาะ อันนี้นาจะโอเคทุกอย่างแล้วนะ นา confirm แล้วทุกอย่าง เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้กันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ ต่อจากคลิปเมื่อวานนะคะ พอดีเมื่อวานนี้นาเพิ่งผ่านเนาะ เมื่อวานคือวันที่ 28 กันยายนนาเพิ่งผ่าน 4,000 ชั่วโมงค่ะ แล้วทีนี้ก็ happy กันไปเนาะ เพราะว่าครบ 1 ปีเป๊ะ ไม่เกินไม่ขาดเลยเนาะ แล้ววันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 29 นะคะ นี่ดูตามคอมนี่ วันนี้วันที่ 29 เดือน 9 นะคะ นาก็ได้ อีเมลยืนยันแล้วเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ ยินดีด้วยคุณได้รับ การยอมรับเข้าเป็นโปรแกรม partner นะคะ แล้วนาก็มาเริ่มใส่ โฆษณาเนาะ ก็คือตัว S สีเทาๆ อันนี้นาเปิดไปแล้วนะ นาเปิดไปแล้ว นี่เนี่ยค่ะ สีขาว ไอ้สีเขียวเนี่ยค่ะ เอ๊ะ แล้วทำไมมาเจอตัว S สี เหลืองด้วย นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าติดเหลืองเนาะ ดูตามลูกศรของนานะคะ อันนี้เขาบอกว่าวิดีโอแสดงจำนวนจำกัดหรือ ไม่แสดงเลย เพราะว่าวิดีโอเนี้ยเหมือนกับว่าทำผิดกฎของเขาอาจจะ เกี่ยวกับเรื่องอะไร เอ๊ะ ทีแรกนาก็งงนะ เอ๊ะ ฉันไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวกับความรุนแรง หรืออะไรเลยนะ นาก็เลย เอ๊ะ มาเอะใจเนาะ ก็เลยไปดูเรื่อยๆเนาะ เลื่อนหาคลิปนะ มันจะมีบางคลิป อ้าว มันจะเกี่ยวกับ นี่ค่ะ นี่คลิปนี้เนาะคลิปนี้จะเป็นคลิปที่นา เล่าถึงเรื่องปัญหาโควิด -19 เนี่ยค่ะสงครามไวรัส เราต้องดูก่อนว่า ชื่ออันดับแรกเนี่ยชื่อของเราน่ะ ส่อถึงความรุนแรงไหม เนี่ยค่ะมีคำว่าสงครามไวรัสแล้วก็มีโควิด -19 แค่โควิด -19 นี่เขาไม่ให้ขึ้นแล้วค่ะ มันยากๆแล้วไง นาก็เลยแก้ไขค่ะนะอันนี้นาก็จะแก้ไขออกเนาะ มาลองดูซิ อยู่บ้านครบ3สัปดาห์แล้วค่ะ เอาแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้อีกขอ2สัปดาห์พอนะคะอยู่บ้านครบ3สัปดาห์เพราะตอนนี้อันนี้ที่นาไปบ้านแฟนที่โตสกานาเนาะเราก็ต้องไปกักตัว พอดีเจอช่วงควอรันทีนด้วยเนาะ ก็มาดูกันนะคะ อันนี้คลิปนี้นะคะ กลับไปดูซิบันทึกซะก่อน บันทึก การเปลี่ยนแปลงนะคะ บันทึกไปแล้วนะเดี๋ยวแบ็กไปดูซิ โอ้ยังไม่นี่หรอ ยังไม่บันทึกหรอ เราจะแก้ในนี้ เอ๊ะทำไมแก้ไม่ได้อ่ะ บันทึกแล้วนะ เดี๋ยวนะลองกลับไปดูใหม่ กลับไปดูที่ชื่อคลิปเปลี่ยนหรือยัง ยังไม่เปลี่ยน ก็คืออันดับแรกเราก็กลับไปเปลี่ยนชื่อคลิปอะค่ะเข้า แก้ไข ใหม่ นี่ค่ะนาก็เข้าแก้ไขแล้วนะ มันก็จะ ลิงก์มาที่รายละเอียดของวิดีโอนี่ มาที่เดิม นี่ จะไม่พูดถึงเลยไม่ให้มีปัญหาเลยแค่นี้ แล้วก็บันทึก เขาไม่บันทึกให้ และนี่นะคะทุกคนน่ะก็ไปเปลี่ยนชื่อแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะอยู่บ้านครบ3สัปดาห์เนี่ยอันนี้เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วเนาะ เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนาตัดคำว่าพี่วิทย์ออกไปไง สถานการณ์เนี่ยแต่ตรงนี้ยังเป็นสีเหลืองอยู่แล้วนาได้กดยื่นอุทธรณ์ไปแล้วคือตรงนี้นะคะความเหมาะสมแล้วกดดูข้อมูลเพิ่มเติม ตรงนี้อ่านรายละเอียดแล้วทุกอย่างโอเคนี่ไงนาก็คลิกไปเมื่อกี้นี่นาเรียบร้อยแล้วนะคะนาคลิกไปแล้วส่งไปแล้วนะคะเขาก็เลยไม่ส่งมาอีกเนาะ เดี๋ยวจะดูอีกซิมีอีกเยอะเลยนะอันนี้นาก็ส่งไปแล้วอันนี้ส่งไปแล้วค่ะ ส่งไปแล้วเปลี่ยนชื่อแล้ว แต่นี้ยังไม่อัปเดตมั้งค่ะ มันมีอีกนะ อันไหนที่เราพูดตั้งชื่อเรื่องเกี่ยวกับ พิวิทย์เนี่ย สถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยขึ้นชื่อเลยคำรุนแรง บางอันไม่ได้ มีคำว่า โควิดเลยนะ แต่ก็ยังติด แค่คำว่าสงครามหรือว่า อะไรที่สอบไปในทางรุนแรงอะที่เขาจับได้อะค่ะที่เขาจับคำนั้นได้อะไรเงี้ยก็จะโดน แบนเลยเนาะโดนเหลืองเลยทันทีอะค่ะ ก็ตรวจสอบไปเรื่อยๆเนาะบางอันติดแดงเลยก็คงต้องลบอะค่ะแต่ว่า มันนาก็มีนะติดแดงเพลงก็คงต้องเอาออกเลย มันมีอยู่ช่วงต้นๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไหนที่ติดแดง ติดแดงก็คงต้องลบทิ้งเลย แต่ติดเหลืองเรายังแก้ไขได้เนาะ พวกนี้เปิดรายได้ไปแล้วนะ สีแดงนี่อันนี้ไม่มีสิทธิ์เลย ไม่มีสิทธิ์เลยมีการร้องเรียนต้องลบทิ้งค่ะ เดี๋ยวนาก็จะ มาลบทิ้งอยู่เดี๋ยวตอนนี้ที่ไม่อยากลบคือเรากลัวเราจะ มีผลกับชั่วโมงไงเพราะว่านาเพิ่งผ่านเมื่อวานนี้เอง <laughs> ยังไม่กล้าลบอะไรทั้งสิ้นนะคะตอนนี้ยังไม่กล้าลบอะไรทั้งสิ้นแต่ก็มีเพื่อนๆแนะนำแหละว่าให้ลบ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูก่อนว่า ตรงเนี้ยถ้าเราลบไปแล้วเราจะหายไปกี่ชั่วโมงแล้วเรามีชั่วโมงมา support แล้วเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะนี่นะก็จะให้ดูมันก็จะเป็นสีเขียวๆเนาะ สีเขียวๆได้อยู่นะ แต่ละอันนี่อันนี้เหลืองที่ว่านั้นนะคะที่ว่าเหลืองมีอยู่3คลิปมั้งที่พูดเนี่ยอันนี้1 2แล้วก็3ที่พูดไม่ใช่ที่แค่พูดนะที่จานหัวเลยว่าเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะคะโดยตรง แต่ตอนนี้นะก็แก้แล้วอย่างอันนี้ก็แก้แล้วเนาะ แต่เขายังไม่อัปเดตให้ทั้งหมดนะอันนี้ก็ยังไม่ได้อัปเดต ว่าเราลบออกแล้วนะอันนี้ก็ยังไม่ลบอัปเดตให้แต่นาไปแก้แล้วนะเดี๋ยวดูเข้าไปดูก่อน นะอันนี้ในนี้แก้แล้ว มองเห็นว่าแก้แล้วคือนาเอาคำว่าโควิด 19 ออกวันนาไปอัปเดตสถานการณ์บนเขาไงวันที่ขึ้นเขาไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยโดนไปเนาะทีนี้เราก็ นะแก้ไปแล้วทีนี้เราก็รอค่ะ เราก็รอว่าเมื่อไหร่อาจจะไม่นานนะคะอาจจะเย็นนี้หรือพรุ่งนี้เนาะรอเขาตรวจสอบอีกทีหนึ่งค่ะ แต่ว่าวันนี้ ก็เป็นวันที่2แล้วเนาะที่ผ่าน แล้วที่นาดีใจและอุ้ยแล้วภูมิใจที่สุดเนาะคือมันถึง1ปีเป๊ะไงคือถ้าใครได้เข้าไปฟังไลฟ์สดนาบ่อยๆเนาะนาจะเล่าให้ฟังเสมอนะ นาจะเล่าให้ฟังเสมอว่านาหมดครบ1ปีคือ28เนาะ พยายามอยากจะให้มันไม่เกิน28ไงแล้วก็เป็นจริงค่ะเช้าวันที่28ผ่านพอดีเนาะแล้ววันนี้วันที่29ก็มี อีเมลแสดงความยินดีมาว่า เราผ่านแล้วอย่างเงี้ยค่ะโอเคค่ะงั้นคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ